ทหารอิสราเอลบุกช่วยตัวประกัน สามสิบ คน พบเป็นคนไทย สิบสี่ รายยืนยันแล้วปลอดภัยทุกคน กองกำลังอิสราเอลนำกำลังเข้าช่วยเหลือตัวประกัน สามสิบ ราย พบคนไทย สิบสี่ รายและชาวอิสราเอล สิบหก ราย ตามรายงานระบุว่าทุกคนปลอดภัยดี กองกำลังทหารของอิสราเอลสามารถติดตามตัวผู้สูญหายภายหลังจากการโจมตีของกลุ่มฮามาสได้จำนวน สามสิบ ราย ตามรายงานระบุว่ามีคนไทยอยู่ด้วยจำนวน สิบสี่ รายและเป็นชาวอิสราเอลอีก สิบหก ราย เจ้าหน้าที่ของอิสราเอลระบุว่าพวกเขาได้รับรายงานว่าพบกลุ่มผู้สูญหายจำนวน สามสิบ ราย จากนั้นจึงได้ส่งกองกำลังเข้าให้การช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ระบุว่ากลุ่มผู้สูญหายที่ถูกพบปลอดภัยดี ขณะที่กลุ่มฮามาสยังคงโจมตีอย่างต่อเนื่องในเมืองต่างๆทางตอนใต้ของอิสราเอล และประชาชนจำนวนมากยังคงหนีและหลบซ่อนตัวจากภาวะสงคราม สถานการณ์ล่าสุดเหตุสู้รบในเขตกาซา อิสราเอลระดมโจมตีทางอากาศอย่างหนักตลอดคืน ยอดผู้เสียชีวิตรวมทั้งสองฝั่งที่ขยับเข้าใกล้ สองพัน คน โดยเป็นชาวอิสราเอลกว่า หนึ่งพัน คนชาวปาเลสไตน์อีกกว่า เก้าร้อย คน สถานการณ์ในอิสราเอลและเขตกาซายังไม่มีทีท่าจะทุเลาลง การโจมตียังเกิดขึ้นต่อเนื่องความสูญเสียเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเขตกาซาจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอล รวมถึงในฝั่งอิสราเอลที่ทหารทยอยพบผู้เสียชีวิตจากการโจมตีของกลุ่มฮามาส นอกจากนี้ตัวเลขผู้ไร้ที่อยู่อาศัยจากการโจมตียังขยับเข้าใกล้ สองแสน คน แต่เมื่อคืนที่ผ่านมามีรายงานข่าวจากสื่อในอิสราเอล ที่ระบุว่าเจ้าหน้าที่ไปพบคนไทยที่หายตัวไปก่อนหน้านี้ สิบสี่ คน ภาพถ่ายดาวเทียมเผยให้เห็นความเสียหายตามจุดต่างๆในเขตกาซาหลังการโจมตีทางอากาศของกองทัพอิสราเอล ซึ่งส่งผลให้ประชาชนมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คนไร้ที่อยู่อาศัย ตามการรายงานของสำนักงานเพื่อการประสานงานด้านมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติ โดยช่วงที่ผ่านมายังพบการยิงจรวดข้ามไปมาเหนือน่านฟ้ากาซาซิตี้ พร้อมระบบป้องกันทางอากาศที่ยิงสกัดอย่างต่อเนื่อง การโจมตีเขตกาซาของอิสราเอลทำให้ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่า เก้าร้อย คนบาดเจ็บ สี่พันสองร้อยห้าสิบ คน และยังทำให้มีสื่อมวลชนเสียชีวิตแล้วอย่างน้อย หก คน ขณะที่การโจมตีของกลุ่มฮามาสทำให้ในฝั่งอิสราเอลยังมีสัญญาณเตือนภัยดังอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลล่าสุดระบุว่าอิสราเอลมีจำนวนผู้เสียชีวิตทะลุ หนึ่งพัน คน ตามการรายงานของวิทยุทหารจากกองทัพอิสราเอล และบาดเจ็บอย่างน้อย สองพันหกร้อย คน นอกจากนี้มีรายงานความสูญเสียในเวสต์แบงก์ โดยมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเก้า คนบาดเจ็บ หนึ่งร้อยสิบ คน กองทัพอิสราเอลเปิดเผยว่า ทหารกำลังสำรองประจำการใกล้รั้วเขตกาซาประมาณ หนึ่งแสน นาย นอกจากนี้กลุ่มฮามาสยิงจรวดโจมตีอิสราเอลแถบเมืองแอดเคลิน หลังจากโฆษกกลุ่มฮามาสประกาศเตือนประชาชนในบริเวณดังกล่าวให้ออกจากพื้นที่โดยไม่ได้ให้รายละเอียดใดเพิ่มเติม ส่วนที่ท่าเรือริมชายฝั่งกาซาซิตี้เรือประมงที่เทียบท่าอยู่เกิดเพลิงลุกไหม้ท่ามกลางเสียงระเบิดที่ดังต่อเนื่อง ขณะที่โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐแสดงท่าทีเกี่ยวกับสถานการณ์ในอิสราเอล โดยเน้นย้ำจุดยืนสนับสนุนอิสราเอลเต็มที่ และประณามการโจมตีของกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ พร้อมระบุว่าเป็นการกระทำที่ชั่วร้ายทำให้หวนระลึกถึงกระแสเกลียดชังชาวยิว รวมถึงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง